มันไม่ค่อยสวยคือมันไม่ไม่ค่อยเรียกแขกเพราะว่าลำมันจะ มันไม่มันเปลือกมันไม่ร่อนเท่าไหร่ถ้าเทียบกับไผ่ยักษ์นะ แต่เขาบอกว่าอันนี้ใหญ่นะครับแต่ที่ข้อเด่นที่ลุงเห็นคือหน่ออร่อยครับแล้วหน่อดก หน่อดกเลยครับตัวนี้ดูดู ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเราวันนี้เราอยู่สวนไผ่ Nanaaphan หนองชะอมครับโซนหลังบ้านโซนนี้ไม่ค่อยมีใครมานะแล้วไม่ค่อยได้นำเสนอบ่อยนะครับดูนี่นี่โซนนี้นะครับ ก็คือนำเสนอบ้างแต่ไม่บ่อยอันนี้วันนี้เราจะแนะนำให้รู้จักไอ้ตัวนี้ครับเราเรียกว่าไผ่เป๊าะยักษ์นะบางคนเรียกมันหมูบางคนบอกคนละตัวแต่ลุงมองว่าเม็ดมันอันเดียวกันนะหรือว่าเรียกมันหมูเป๊าะยักษ์แล้วก็ไผ่มังกรเม็ดนั้นมันเดียวกันเลย ดูจากเม็ดนะอันนี้หน้าตามันเป็นแบบไหนนี่ชื่อวิทย์ของเขาคือ Dendrocalamus copelandii แต่ได้ชื่อวิทย์อีกตัวคือ Dendrocalamus sinicus มันเม็ดอันเดียวกัน ชื่อวิทย์คนละอันลุงก็งงๆอยู่นะครับอ้าวมาดูหน้าตามันเป็นยังไงดูนี่ครับเห็นไหมบางคนบอกว่าตัวนี้คือใหญ่ที่สุดในโลกนะครับแต่ข้อเสียที่ลุงมองเห็นนี่นี่นี่มันเป็นอย่างเงี้ยนี่นี่นี่ บางคนเรียกไผ่มังกรเพราะว่าเงี้ยมันมีเปลือกมันไม่ค่อยร่อนนี่นี่เห็นป่ะไปยันนู้นเลยนะไม่ค่อยร่อนแต่อันนี้ก็มีร่อนบ้างเหมือนกันแต่ร่อนไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ข้อเด่นของเขานะนี่มาดูหน่อครับใหญ่ แต่มันเฉียงเฉียงเอียงเอียงกอเหล่านี้เห็นไหมครับดูลำดีครับเอียงเอียง เอียงเอียงเฉียงเฉียงหน่ออร่อยมากนะครับแล้วอันนี้มาจากเมล็ดแล้วนะครับสิบปีโดยประมาณนะครับบวกลบไม่เกินหนึ่งปีหรอกครับลุงก็ เอามาเพาะสมัยก่อนนี่เอามาถึง สองพัน ต้น สองพัน เม็ดนะเม็ดมันเริ่มเลยครับที่เราเพาะมาแล้วก็มาเจอต้นนี้ดีสุดเคยนำเสนอไปหลายรอบแล้วครับว่ากอนี้ดีสุดนู่น กอโน้นกอโน้นกอโน้นแต่กอนี้ใหญ่สุดเห็นไหม ไอ้นี้คือข้อเด่นคืออะไรข้อทีลำโต แต่ลำอ่ะมันไม่ค่อยสวยคือมันไม่ไม่ค่อยเรียกแขกเพราะว่าลำมันจะ มันไม่มันเปลือกมันไม่ร่อนเท่าไหร่ถ้าเทียบกับไผ่ยักษ์นะ แต่เขาบอกว่าอันนี้ใหญ่นะครับแต่ที่ข้อเด่นที่ลุงเห็นคือหน่ออร่อยครับแล้วหน่อดก หน่อดกเลยครับตัวนี้ดูดูแจกไข่นี่นะเขาอยากจะกินแต่ตัวนี้กันเพราะว่ามันกรอบอร่อยข้อเสียคือทำพันธุ์ยากมากแต่ลุงเห็นอันนี้อันหนึ่งมาดูนี่ ทำท่าเหมือนว่าน่าจะได้นะ บางคนบอกโอ้โหร้องเลยทำพันธุ์มันยังไงเนี่ยนี่นี่ทำท่าเหมือนจะได้นะนี่ดูอันนี้นี่นี่เห็นยังนี่เดี๋ยวทำท่าเราสงสัยจะหุ้มหรือว่าจะตัด ตัดนี่ทำท่าเหมือนจะได้นะมันมีรากไง อันอื่นไม่ค่อยดูนู่นใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะ เราไม่ได้เตรียมไว้นะลองดูครับ อันนี้คือเปาะยักษ์มันหมูหรือว่าไผ่มังกรไม่มีขนคันข้อเด่นอีกทีนะเมื่อกี้พูดแล้วนะข้อสั้นข้อถี่ยิบเลยครับแล้วเนื้อขาวๆเวลาเราผ่านะแล้วก็แกร่งเร็วครับคือหมายความว่าอายุไม่มากเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ลำได้มันแกร่งดีครับลุงเคยตัดลำมาแล้วโอ้ใช้ได้เลยสมัยหนึ่งหลายคนก็มาโปรโมทแต่มันก็พูดตรงๆมันก็ยังไม่เดินนะเดินในเชิงตลาดนะยังไม่ค่อยเดินเท่าไหร่แต่หลายคนก็อยากได้แต่ลุงบอกตรงเลยร้องเลยตัวนี้ไม่มีของหรอกครับมันไม่ค่อยมีหลายสวนก็บอกเหมือนกันเลยว่ามันทำพันธุ์ไม่ค่อยได้นี่นี่ดูหน่อเขาดิ อร่อยครับ หน่ออร่อยนะครับ แต่ทรงไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ้าวรู้จักนะครับไผ่ยักษ์ครับลองดูครับอันนี้เราเรียกว่ายักษ์เปาะยักษ์ลุงเรียกอย่างนี้นะเปาะยักษ์เออแหล่งที่ได้มาจากปางมาผ้าแม่ฮ่องสอนเม็ดมันอะ แต่เราไปได้เม็ดมาจากกลุ่มรวบรวมเมล็ดอยู่ที่ลำปางครับ นะอันนั้นเขาเป็นศูนย์เก็บเมล็ดพันธุ์ไม้ป่าแล้วก็ไม้ไผ่ ได้มาตั้งว่าละสิบปีที่แล้วล่ะครับ อ่าโอเคให้รู้จักนะครับจะดูกออื่นสำรวจไปหรือว่าถ่ายไปด้วยก็ดีเหมือนกันนะ ดูอ่าดูกออื่นเห็นไหมครับ อ่านี่ไหมครับไม่มันยังไม่ค่อยอลังการความแปรปรวนครับนี่เห็นไหมครับนู่นดูกอนู่น แปรปรวนนู่นไปดูครับอันนี้ก็ไม่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ลองดูหน่อนะหน่ออร่อยครับ หน่ออร่อยมากหน่อนี่นี่มาดูหน่อครับนี่นะมาดูครับ นี่ดูเขาขึ้นนี่เขากำลังเอาเสียบหน่อไว้ดูดิมาแล้วดูดิ น่ากำลังกินเลยเนี่ย กรอบอร่อยครับถ้าใครได้กินนะติดใจกรอบหวานด้วยนะเออเออนั่นแหละหวานด้วยแต่หวานไม่ใช่หวานน้ำตาลนะเดี๋ยวจะว่าโอ้โหลุงโกหก ไม่ใช่โกหกแบบละหวานน้ำตาลนะครับหวานแบบหน่อไม้อะอร่อย อ้าวโอเคนะครับให้รู้จักไผ่ป้อยักษ์ครับขอบพระคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ